ชมฮะผู้ประสบภัยแล้วน้ำท่วมบ้านมากกว่า300คนหนีน้ำมาพักอาศัยยังจุดพักพิงชั่วคราวที่เทศบาลเมืองกระบี่จัดไว้ให้
ค่ะ
เมื่อคืนนี้นะครับทุกผู้ชมฮะพอฝนมันตกหนัก แล้วก็ปรากฏว่าชุมชนที่อยู่ติดกับคลองกระบี่ใหญ่รวมใจชนพัฒนาถนนหน้าพระพลาถนนหน้าคลองถนนละงู หลายร้อยครอบครัวครับ รวมถึงประชาชนที่สัญจรไปมาระหว่างตรังกับกระบี่ มันเดินทางผ่านถนนเพชรเกษมไม่ได้ก็ต้องอพยพกันมาเป็นจุดพักพิงชั่วคราว
ค่ะ
ที่กระบี่เนี่ยมันมีการแจ้งคอสะพานขาดนะฮะคุณกุณกาฮะ
ใช่ค่ะ แจ้งว่าสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดกระบี่เนี่ยนะส่งผลทำให้คอสะพานสาย 4 ช่วงกิโลเมตรที่ 963 ถึงช่วงกิโลเมตรที่ 400 เนี่ยนะคะขาด 2 ด้านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนที่อย่าผ่านเส้นทางนั้น
อย่างที่บอกกันท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะว่าที่กระบี่เนี่ยในตัวอำเภอเมืองกระบี่หลายตำบลเนี่ยวิกฤตเลยนะฮะในเขตเทศบาลเองตลาดเก่าเองถนนเพชรเกษมกระบี่ตรังเองน้ำท่วมระดับน้ำประมาณ1 เมตรรถทุกชนิดเนี่ยผ่านไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีถนนอีกหลายสายเป็นต้นว่าถนนสายละงูที่ตำบลกระบี่ใหญ่อยู่ต่ำกว่าระดับถนนเพชรเกษม น้ำท่วมไปแล้วไม่เห็นถนนแล้วละฮะสูงประมาณ 2-3 เมตร
ที่กระบี่เยอะค่ะที่ตำบลทับปริกนะคะระดับน้ำไหลจากเทือกเขาพนมเบญจาเนี่ยรวมถึงฝนที่ยังตกลงมาต่อเนื่องก็ส่งผลให้ประชาชนนับร้อยครอบครัวไม่สามารถที่จะเดินทางออกมาได้นะคะตรงถนนสายห้วยโต้ที่จะเข้าไปยังอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาเนี่ยเขาบอกได้รับความเดือดร้อนหนักนะคะที่อำเภอเขาพนมก็เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ใช้คำว่าวิกฤตได้เลยตั้งแต่ช่วงเช้าถนนสายหลักจากกระบี่สุราษฎร์ธานีช่วงเหนือคลองชัยบุรีสะพานบ้านเหนือน้ำท่วมนะคะตรงแถวๆสะพานนี่เขาบอกน้ำท่วมสูงกว่าเมตร 20นะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ที่จังหวัดตรังนะฮะต้องอพยพผู้ป่วยจากโรงพยาบาลนายงนะฮะเพราะน้ำป่ามันทะลักเข้าไปที่โรงพยาบาล
ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลครับท่านผู้ชมฮะเป็นน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัด ซึ่งระดับน้ำบนถนนสายตรังพัทลุงซึ่งเป็นถนนหลักของจังหวัดเนี่ยสูงกว่า90 เซน ยาว 2-3 กิโล ตอนนี้เนี่ยนะฮะนายกเทศมนตรีตำบลนายงเหนือระดมกำลังออกไปช่วยเหลือครับท่านผู้ชมฮะรวมถึงแจกจ่ายพวกข้าวสารอาหารแห้ง โรงพยาบาลนายงผู้อำนวยการต้องตัดสินใจเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหนักไปที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดตรัง9 รายด้วยกัน
โรคปอดโรคไข้เลือดออกคนกำลังใกล้คลอดนะคะแล้วก็คนที่ประสบอุบัติเหตุมีปัญหาทางสมองต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาที่ตรังเนี่ยน้ำท่วมไปแล้ว5อำเภอนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมที่พิปูนนะฮะผมรับทราบจากทีมของคุณลภัสมีชื่นว่ากำลังพยายามจะหาทางเข้าไปให้ได้พิปูนหลายจุดเนี่ยถูกตัดขาดนะฮะในนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ที่ จังหวัดสตูลน้ำท่วมไปแล้ว3 อำเภอนะฮะ ก็พอให้เห็นภาพกันก็แล้วกันโดยเฉพาะคลองหลักอย่างเช่นคลองระงูคลองบาราเกตน้ำเอ่อล้นตลิ่ง ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมและพวกไร่แตงโมพวกข้าวโพดเนี่ยเสียหาย
มีน้ำป่าที่ทุ่งว่าด้วยนะคะสำหรับที่จังหวัดสตูลนะคะ
พัทลุงดูดินสไลด์ถล่มลงมาต้นไม้ล้มทับบ้าน ตั้งแต่คืนก่อนเนี่ยท่านผู้ชมฮะต่อเนื่องในจังหวัดพัทลุงน้ำป่าทะลักเข้าท่วมที่กงหราที่ตะโหมดที่ป่าบอนที่ศรีนครินทร์ที่ป่าพยอมแล้วก็ที่ศรีบรรพตอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็แปลว่าโดนมาหลายครั้งเนี่ยคุณกุติกา
ใช่ค่ะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักนะคะหลายพื้นที่อย่างที่อำเภอควนขนุนเองเนี่ยนะคะหมู่บ้านที่ติดกับทะเลสาบสงขลาเนี่ยเขาบอกว่าทั้งน้ำทั้งคลื่นที่สูงแล้วก็กระแสลมที่กระโชกแรงด้วยเฉลี่ยแล้วท่วมบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะ
ถูกต้องฮะ
ตอนนี้ก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
นี้นะคะล่าสุดจากการระดับน้ำที่คลองท่าดีอำเภอลานสกาอยู่ที่4 เมตร 70 เซนติเมตรค่ะซึ่งวันนี้นะคะน้ำที่ขึ้นสูงสุดคือวันที่ 25 ระดับน้ำอยู่ที่5 เมตร 70 เซนติเมตรประกอบกับตอนนี้ยังคงมีฝนหนักลงมาอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะจึงมีความเป็นไปได้สูงที่ระดับน้ำจะสูงเท่ากับวันแรกที่ไหลเข้าท่วมค่ะ
นั้นอยู่ที่4เมตร70ในขณะนี้ก็คิดว่าระดับน้ำยังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ
ขนาดไหนยังไงคะเท่ากับวันแรก
วันแรกนั้นระดับน้ำที่คีรีวงศ์อยู่ที่5เมตร70นะครับ เมื่อคืนนั้นอยู่ที่5เมตร30ระดับน้ำเมื่อคืนนั้นตอนนี้เข้ามาถึงเมืองแล้วครับใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมงครับ
ตอนนี้จะ
ค่ะเช้าวันนี้เราได้เข้าไปสำรวจชุมชนที่อยู่เรียบคลองท่าเรียนนะคะโดยเป็นชุมชนหน้าสถานีรถไฟค่ะตอนนี้บ้านของชาวบ้านเกือบทั้งหมดต้องอาศัยมานอนที่ศาลาชุมชนแล้วก็เต็นท์ที่เทศบาลจัดเตรียมไว้ให้เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่โดยเฉพาะบ้านชั้นเดียวน้ำท่วมสูงมากกว่า3 เมตรระดับน้ำท่วมจนมิดหลังคาค่ะขณะที่เช้าวันนี้หลังจากที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกก็ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ชั้น2ต้องเริ่มขนย้ายข้าวของหนีน้ำกันอีกครั้งส่วนคนที่อยู่ชั้น2ก็ต้องอยู่กับสัตว์เลี้ยงที่ไม่สามารถขนย้ายไปไหนได้ค่ะ ค่ะตอนนี้
ก็ตอนเที่ยงคืนของคืนวันที่25ที่เดินมาน้ำระดับนี้เลยนะที่หน้าร้านพี่ ค่ะ โอ้ ขึ้นมานอนเนี่ยมานอน
ปีนี้ถือว่าแปลกไหมคะน้ำมันมา
เก็บ พี่ว่ามันก็ผิดปกติแล้วก็มันผิดฤดูกาลของที่มันจะท่วมหรือว่า ออกอ่ะ เราก็นึกไปถึงพี่ก็สั่งของลงเยอะอ่ะ เพราะว่าคิดว่าเดือน 4 เดือน 5นะสั่งพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยน้ำตาลข้าวสารให้สั่งลงเยอะแล้วก็ ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ต้องปล่อยแล้ว
ค่ะในคลองท่าเรียนล่าสุดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะบริเวณนี้เองที่บอกนะคะรับน้ำจากอำเภอลานสกาที่ไหลเข้าสู่ตัวเมืองนะคะซึ่งตอนนี้ฝนก็คงยังตกหนักอยู่ค่ะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะก็คือที่แหลมตะลุมพุกนะคะตรงนั้นนอกจากเป็นพื้นที่สุดท้ายที่น้ำไหลลงแล้วยังมีลมมรสุมพัดสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากตอนนี้คุณมนตรีอุดมพงศ์ไปสำรวจความเสียหายมาติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
คุณบุษกรครับผมมาที่บ้านแหลมตะลุมพุกหมู่ 3อำเภอปากพนังนะครับ ที่นี่นอกจากจะได้รับความเดือดร้อนจากแนวคลื่นที่พัดอย่างรุนแรงแล้วแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงภัยด้วยนะครับ ปัญหาของที่นี่ก็คือว่ากระแสลมที่ค่อนข้างแรงที่พัดมา 2-3 วันที่แล้วนะครับพัดเอาต้นมะพร้าวหักโค่นจำนวนมากนะครับแล้วก็พัดพาเอาเศษของรากเหง้าต้นมะพร้าวพัดเข้าไปถึงบ้านของชาวบ้านถนนที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นแนวคอนกรีตเป็นทางยาวแต่ว่าก็เริ่มทรุดตัวแล้วนะครับซ้ายมือของผมถัดไปนั้นถนนทรุดตัวแล้วเช่นกันซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านค่อนข้างจะกังวลใจนะครับอิทธิพลของลมนี้ก็ทำให้มีกิ่งไม้เศษไม้ท่อนไม้พัดเข้าไปถึงบ้านเรือนของชาวบ้านเท่าที่เราพูดคุยสอบถามหลายคนบอกว่าทำไมถึงยังอยู่หรือว่ามีการอพยพออกไปที่ใดหรือไม่ ปัญหาก็คือชาวบ้านถ้าออกจากที่นี่ไปก็ไม่รู้ว่าจะไปพักอาศัยอยู่ที่ไหนข้าวของทรัพย์สินบ้านเรือนของชาวบ้านก็ยังคงอยู่ที่นี่การอยู่ที่นี่อย่างน้อยที่สุดก็ได้ดูแลทรัพย์สินบ้านของตัวเองนี่คือความอุ่นใจของชาวบ้านนะครับแต่ว่าในด้านของความปลอดภัยนั้นหลายคนก็ยอมรับว่าอาจจะยังไม่มั่นใจนักหลังจากที่ยังไม่มีแนวโน้มหรือท่าทีว่าฝนจะหยุดลงหรือว่าลมที่พัดแรงในขณะนี้จะยุติลงแต่อย่างใดครับ
ชาวบ้านที่นี่อาชีพประมง มีอาชีพเดียว แล้วคือลมมันแรงแบบนี้เรือก็ออกไม่ได้ทำมาหากินอะไรไม่ได้ ตอนนี้เป็นหนี้นอกระบบกันทั้งตำบลแล้วครับ20%บ้างรายวันบ้าง40%บ้างจ่ายรายวันก็ไม่รู้จะทำยังไงกันครับ เงินภัยพิบัติตั้งแต่ 31 ตุลาคมมายังไม่ได้ รอบนี้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าสำคัญที่สุดตอนนี้คือเรื่องอาหารการกินปากท้องชาวบ้านไม่รู้จะกินอะไร
จากจุดที่ผมยืนรายงานเมื่อสักครู่ซึ่งมีถนนพังจากอิทธิพลของคลื่นซัดนะครับมาจนกระทั่งถึงตรงนี้ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงและความแรงบางอย่างนะครับทรายซึ่งเป็นชายหาดอยู่ริมฝั่งได้ถูกกระแสน้ำและคลื่นพัดไปจนกระทั่งถึงตัวบ้านของชาวประมงซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สูงอยู่พอสมควรถ้าเทียบกับพื้นทรายตามปกติซึ่งโดยปกติแล้วจะต้องอยู่ต่ำกว่าจากระดับซ้ายมือของผมและสภาพเช่นนี้ก็จะเป็นทางยาวนะครับจากหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3ในพื้นที่ของแหลมตะลุมพุกเป็นทางยาวเกือบกิโลเมตรถือได้ว่าเป็นความเสี่ยงภัยที่ยังคงเกิดขึ้นในขณะนี้ผมสอบถามแล้วทางเจ้าหน้าที่เองก็ยืนยันว่าได้มีการแจ้งเตือนได้ขอให้ชาวบ้านอพยพย้ายออกจากพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าอยู่ในความไม่ปลอดภัยแต่สิ่งสะท้อนจากชาวบ้านก็คือยังไม่มั่นใจว่าไปอยู่ที่นั่นแล้วจะมีที่อยู่อาศัยหรือไม่และประการสำคัญก็คือความห่วงต่อทรัพย์สินบ้านเรือนของตัวเองที่นี่ครับคุณบุษกรครับ
ทั้งหมดที่เห็นนะฮะท่านผู้ชมฮะว่าพื้นที่ของอุทกภัยคลื่นลมดินถล่มน้ำป่า มันกว้างขวางจริงๆสำหรับอุทกภัยรอบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำกับท่านผู้ชมนะครับความช่วยเหลือจากในแง่ของประชาชนผ่านครอบครัวข่าว 3ซึ่งเราตั้งคลังอาหารแล้ว3จุด ชุดยังชีพเฉพาะหน้าที่เราจัดส่งไปเนี่ยนะฮะ 30,000 ชุด 1 ชุดจะประกอบด้วยข้าวสาร5กิโลกรัมปลากระป๋อง10กระป๋อง
แล้วก็จะมีนม1แพ็คนะคะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีก1แพ็ครวมถึงสำคัญที่สุดเลยคือน้ำดื่มนะคะ
ขณะนี้ก็ตั้งศูนย์เป็นคลังอาหารอยู่ใน3จังหวัดนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงและสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
เพื่อจะลำเลียงความช่วยเหลือเฉพาะหน้าเสริมเพิ่มเติมจากภาครัฐซึ่งกำลังเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเข้มข้นเพราะว่า พื้นที่มันกว้างขวางจริงๆครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ